สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเต็ปนะครับของ Commander AR หกสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Commander AR หกสิบเจ็ด รูปทรงสวยงามนะครับวิธีปรับสเต็ปก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มทำปรับสเต็ปพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด F กดเลขสี่นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ ปรับสเต็ปกด F กดเลขสี่ปุ๊บอ่าสเต็ปมันอยู่ สิบสองจุดห้า นะครับ ให้กดลูกศรลงนะครับ กดลูกศรลงให้มันเหลือ ห้าเค นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit นะครับปุ๊บอ่าเอาดูใหม่นะครับ กด F อ่าเป็น ห้าเค นะครับ ห้าเค ก็ถูกต้องนะครับ ก็เรียบร้อยครับวิธีปรับสเต็ปนะครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ปรับไว้ที่ ห้าเค นะครับ ก็คือหมายว่าเวลาเรากดความถี่แล้วมันจะลงตัวง่ายนะครับอ่านะครับ ถ้าเราปรับไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่ามันไม่มีผลกับเครื่องนะครับ จะปรับไว้ที่ สิบสองจุดห้า ปรับที่ ยี่สิบห้า ปรับ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ปรับไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันไม่มีผลกับเครื่องนะครับอ่าบอกก่อนที่ผมแนะนำไว้ปรับที่ ห้าเค ก็เพื่อให้มันกดความถี่แล้วมันจะลงตัวง่ายนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ